วันนี้ก็มีธรรมะเนาะมาฝากโยมพี่ทุกท่านนะเป็นเรื่องราวเนี่ยของ พระอรหันต์รูปหนึ่งนะซึ่งท่านนี้เนี่ยท่านเป็นเลิศนะกว่า พระภิกษุทั้งหลายนะทางด้านว่าบรรลุธรรมเร็วนะบรรลุธรรมเร็วนะ ท่านก็คือพระพาหิยะนะทารุจิริยะนี่นะท่านชื่อนี้เลย ก่อนที่ท่านจะออกบวชเนี่ยท่านก็ ทำมาค้าขายนะอยู่ที่เรียกว่าแถวแถวพื้นที่ในที่ประเทศอินเดียนะ ในบริเวณ ติดชายฝั่งเนี่ยคือติดกับทะเลเนี่ย ก็ทำมาค้าขายไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง มีวันหนึ่งเนี่ย ก็ ออกเดินเรือ นะไปในทะเลเนี่ยนะเพื่อทำมาค้าขายปรากฏว่าเรือที่ท่าน เดินทางไปเนี่ยนะก็ โดนพายุพัดนะแล้วก็เรือเนี่ยล่ม พอเรือล่มไปแล้วตัวของท่านในตอนนั้นนะก็โอ้โหพยายามเอาชีวิตรอดนะ ก็เกาะได้แผ่นไม้แผ่นหนึ่งแล้วก็ลอยนะอยู่กลางทะเลเนี่ยนะเคว้งคว้างลอยไปเรื่อยๆ นะจนกระทั่ง มาถึงเกาะเกาะหนึ่งนะเข้าฝั่งได้นะที่เกาะเกาะหนึ่งแต่ว่า ตอนที่เข้าฝั่งมาเนี่ยคือ เนื่องจากว่าโอ้อยู่ในทะเลเนี่ยนะหลายวันแล้วก็คลื่นลมก็พัดพาทำให้ตัวท่านเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าเลยนะคือเสื้อผ้าเนี่ยก็ไปตามน้ำเลยอย่างนี้นะท่านก็โอ้ แสวงหาเนาะ เปลือกไม้ นะสิ่งต่างๆเนี่ยมาเรียกว่ามาปกปิดนะร่างกายเนี่ยนะที่ไม่งามก็เอามาปกปิดนะจนกระทั่ง อยู่มา ช่วงหนึ่งเนี่ยนะอยู่มาช่วงหนึ่งท่านก็ เดินอย่างนี้นะไปเรื่อยๆเดินถือได้แผ่นกระเบื้องมาแผ่นหนึ่งนะ เที่ยวเดินขออาหารเนี่ยนะ กับชาวบ้านนะที่นั่นนะเที่ยวขออาหารนะจากชาวบ้านที่นั่น คนเห็นแล้วเนี่ยนะคนที่นั่นเห็นแล้วเกิดความศรัทธาในตัวท่านว่าโอ้ องค์นี้นี่สงสัยจะไม่ธรรมดานะเพราะว่าตัวท่านเนี่ยนะ คือนุ่งผ้าเปลือกไม้ แล้วก็เที่ยว ขออาหารถ้าคำในสมัยนั้นก็คือบิณฑบาตนะบิณฑบาตก็คือเป็นศัพท์ที่ว่าการขอเนี่ยนะขอข้าวนะจาก บุคคล นะก็ท่านก็เดินบิณฑบาตเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระภิกษุก็เดินขอไปเรื่อยๆคนก็โอ้เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะเนี่ยเนื่องจากว่าท่านก็เรียกว่ามีบุญนะเนี่ยคือมีบุญเก่าบุญทานในอดีตทำมาเนี่ยนะมาส่งผลนะแม้มาปัจจุบันเนี่ย เป็นไงท่าน อาจจะประสบเหตุนะแต่ว่า ไปเที่ยวขอทานนี่คนก็มาศรัทธาเลื่อมใสนะก็เอาอาหารมาให้เยอะเลยนะคนก็เอาผ้าดีๆเนี่ยนะมาถวายท่านท่านก็ไม่รับนะโดยที่ท่านก็มีแนวคิดว่าโอ้ ตอนนี้เนี่ยนะมีคนนี้มาศรัทธาตัวท่านนะมากเนี่ยสงสัยว่า ท่านก็คิดนะว่าเอ๊ะสงสัยหรือว่าเราจะ บรรลุเป็นอรหันต์แล้วคือคิดเองนะท่านมีความคิดว่าโอ้ตอนนี้มีคนมาศรัทธามากหรือว่าเราจะบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้วนะคิดอย่างนี้พอคิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เลย เรียกว่า เชื่อแนวคิดของตัวเองในตอนนั้นนะท่านเชื่อแนวคิดของตัวเองว่าตัวท่านเนี่ยบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้วแล้วก็ อยู่ที่เมืองนั้นเนี่ยนะมีคนมาศรัทธา ทีนี้มีเพื่อนของท่าน นะเพื่อนของท่านเนี่ยนะ เป็นพระอนาคามีนะเพื่อนของท่านนะเป็นพระอนาคามีแต่ว่า อยู่บนพรหมโลกนะคือ ถ้าแบ่งแยกเนี่ยคือว่า ภพทั้ง3เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแบ่งนะว่าโลกของเรานี้เนี่ยถ้าเราจะแบ่งก็แบ่งเป็นภพ3เนี่ยภพ3คือว่า กามภพนะกามภพก็คือว่าผู้ที่ยังติดข้องอยู่ในกามทั้งหลายนะเช่นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอันนี้เนี่ยรวมกันแล้วก็เทวดาด้วยอีก6ชั้นอันนี้รวมกันเรียกว่ากามภพนะ ต่อมาคือ รูปภพนะรูปภพก็คือผู้ที่ปฏิบัตินะปฏิบัติเนี่ยนะจนสามารถพ้นจากกามได้นะได้เขาเรียกว่า รูปฌาน นะได้รูปฌานนะก็จะ ไปอยู่ในภพที่เรียกว่ารูปภพนี่นะรูปภพ ถ้าผู้ที่ปฏิบัตินะจนสามารถพ้นจาก รูปฌานได้ นะคือพ้นจากรูปฌานนะ ได้นะได้เขาเรียกว่าอรูปฌานนะก็จะไปอยู่ในภพที่เรียกว่า อรูปภพนี่นะ กามภพรูปภพแล้วก็อรูปภพนะคืออีก2อันเนี่ยที่ไม่ใช่กามภพเนี่ยเป็นที่อยู่ของพรหมนะพรหมก็คืออดีตมนุษย์ที่ได้ฌานสมาบัติแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะทีนี้ เพื่อนของท่านเนี่ยในอดีตชาตินะ บวชเป็นพระภิกษุด้วยกัน ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีพระอนาคามีนะพระอนาคามีท่านก็จะ นิพพานในชั้นพรหมนะเพราะนั้นเพื่อนของท่านก็เป็นพระอนาคามีเนี่ยอยู่ใน ชั้นพรหมนะสุทาวาส ก็ ตอนที่เป็นพรหมเนี่ยก็ตรวจดูนะด้วยเขาเรียกว่าสมันตจักสุ นะสมันตจักสุก็คือตาของพรหมเนี่ยเรียกว่าสมันตจักสุก็ตรวจดูเพื่อนของตัวเองโอ้ตอนนี้นะเพื่อนของเรานี่ มาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์นะโอ้มีข้อวัดปฏิบัติอย่างนี้ก็เห็นเลยว่าอ้าวตอนนี้เพื่อนของเราเนี่ย เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วคือเพื่อนเนี่ยเข้าใจตัวเองผิดคิดว่าตัวเองเป็นอรหันต์แล้วนะเพื่อนที่ ท่านพาหิยะเนี่ยนะก่อนที่จะบวชเนี่ย พรหมที่เป็นเพื่อนก็เห็นก็เลยลงมาจากพรหมชั้นสุทาวาสมาบอกเพื่อนนะว่า ท่านพาหิยะ นะตัวท่านเนี่ยยังไม่ได้บรรลุนะเป็นอรหันต์นะท่านเนี่ยเข้าใจผิดนะแล้วข้อวัดปฏิบัติของท่านก็ไม่ใช่ข้อวัดปฏิบัติเพื่อการบรรลุเป็นอรหันต์ด้วยนี่นะ ได้เพื่อนเป็นพรหมมาบอก โอ้ท่านพาหิยะฟังแล้วก็เกิดรู้สึกสลดสังเวชใจนะว่าโอ้โหเรานี่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นอรหันต์ยังดีว่าโอ้นี่มี เพื่อนกันเนี่ยนะ ได้มาบอก แล้วก็เลยถามเพื่อนที่เป็นพรหมเนี่ยนะว่าอ้าวแล้วตอนเนี้ยมีพระอรหันต์อยู่ในโลกบ้างไหม ก็ถามไป พรหมก็บอกว่านะพรหมที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะเป็นพระอนาคามีบอกว่าอ๋อพระอรหันต์เนี่ยมีอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านอยู่ที่กรุงสาวัตถีเนี่ยนะห่างจากที่ที่ท่านอยู่เนี่ยไปอีก120โยชน์ นะให้ท่านเนี่ยเดินทางนะไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านเนี่ยจะได้ข้อปฏิบัติในการบรรลุธรรมเนี่ยท่านพาหิยะฟังแล้วก็รู้สึกปลื้มใจ ก็เลยรีบเดินทางเลยนะ เพื่อไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีนี้120โยชน์นี้ไกลแค่ไหนเนี่ย1โยชน์ก็คือ16กิโลเมตรเพราะนั้น120โยชน์ก็ คูณกับ16กิโลนะหลวงพี่เนี่ยดูระยะมาแล้วนะ ก็ประมาณนะโดยประมาณคือสมมุติว่าอยู่สุดขอบแดนสยามเลยนะภาคเหนือเนี่ยหลวงพี่จำอำเภอไม่ได้หรอเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยสมมติอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะ120โยชน์ก็ประมาณจากเชียงรายเนี่ยไป สุดเขตแดนสยามคือภาคใต้นะถ้าจังหวัดยะลาใช่ไหมจ๊ะถ้าใต้สุดไม่รู้หลวงพี่จำข้อมูลผิดหรือเปล่าเนาะคือจากเหนือสุดไปใต้สุดเนี่ยก็ระยะทางใกล้เคียงเนี่ย120โยชน์เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเดินเท้าเปล่า120โยชน์ก็คือโอ้โหนะเหนื่อยเลย แต่ว่าท่านพาหิยะนี่ท่านก็ไม่ย่อท้อนะ ก็นึกว่าโอ้จะต้องไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้นะ ก็เดินทางนะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ไม่ได้พักผ่อนเลยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยจนกระทั่งไปถึงวัดพระเชตวันเนี่ยไปถึงวัดพระเชตวันเนี่ย ได้สอบถามกับพระภิกษุทั้งหลายว่าพระคุณเจ้าตอนนี้เนี่ย พระบรมศาสดาท่านอยู่ที่ไหนในตอนนั้นเนี่ยพอดีว่าเป็นตอนรุ่งเช้าพระภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จบิณฑบาตอยู่ในเมืองนะท่านเนี่ยเดินทางมาไกลนะทราบว่าโอ้โหเดินทางมาไม่ได้พักผ่อนเนี่ยตลอดเนี่ยนะ120โยชน์เนี่ยก็เลยบอกให้ท่านพาหิยะท่านพักผ่อนก่อนแต่ว่า ท่านพาหิยะท่านก็บอกกับพระภิกษุทั้งหลายนะว่าโอ้โหตอนนี้ยังพักไม่ได้เนี่ยเพราะว่า ตัวท่านเองเนี่ยไม่รู้เลยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานเมื่อไหร่ นะแล้วตัวท่านเองก็ไม่รู้อีกว่า ตัวท่านเนี่ยนะจะตายเมื่อไหร่คือพระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อไหร่ท่านไม่ทราบตัวท่านจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะท่านบอกว่าท่านอุตส่าห์เนี่ยเดินทางมานะตลอด120กิโลเมตรเนี่ย120โยชน์นะ ไม่ได้พักผ่อนเลยเพื่อว่าจะมาฟังธรรมนะเพราะฉะนั้น วันนี้ยังไงต้องฟังธรรมให้ได้นะเดี๋ยวฟังธรรมก่อนแล้วค่อยพัก ก็ เลยเข้าเมืองไปเลยนะเดินตามหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรากฏไปเจอพระสมณเจ้านะท่านกำลังบิณฑบาตอยู่ก็รีบเข้าไปเลยนะเข้าไปแล้วก็ก้มกราบแล้วก็บอกนะกับพระสมณเจ้าว่า ขอพระพุทธองค์นะโปรดแสดงธรรมนะแก่ กับผมหน่อยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า พาหิยะนะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ เราจะแสดงธรรมนะท่านกำลังบิณฑบาตอยู่ นะพระพาหิยะก็ขอร้องนะว่าโอ้ กับผมนี่เดินทางมาไกลนะไม่รู้เลยว่าความตายเนี่ยจะเกิดขึ้นกับกระผมเมื่อไหร่คือตัวเองเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ไม่ทราบเลยเพราะฉะนั้น ขอพระสมณเจ้าโปรดแสดงธรรมนะสั้นๆก็ได้อย่างนี้นะก็บอกกับพระองค์ พระสมณเจ้าท่านก็บอกว่าโอ้พาหิยะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านจะแสดงธรรมนี่ท่านกำลังบิณฑบาตอยู่นะ พระพาหิยะท่านก็ไม่ย่อท้อนะท่านก็ อาราธนาพระสมณเจ้านะถึง3ครั้ง ว่าขอพระพุทธองค์นะ ทรงแสดงธรรมนะแก่ข้าพุทธเจ้าหน่อยนะเพื่อว่า ความตายไม่มีนิมิตหมาย ถ้าว่าอย่างนี้นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยแสดงธรรมเนี่ยกับพระพาหิยะนะด้วย บทสั้นๆนะท่านก็บอกกับพระพาหิยะนะว่า พาหิยะนะเมื่อเธอเห็นพึงสักแต่ว่าเห็น ปุ๊บนะท่านตรัสเพียงแค่นี้นะพาหิยะเมื่อเธอเห็นพึงสักแต่ว่าเห็น เพียงเท่านี้พระพาหิยะก็บรรลุธรรมนี่เป็นพระอรหันต์เลยคือบรรลุธรรมตรงนั้นเลย นะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เสร็จปุ๊บพระพาหิยะท่านก็ขอบวชนะขอบวชนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ ตรวจดูนะด้วยญาณทัศนะพบว่าโอตลอดแสนมหากัปเนี่ย พระพาหิยะนะท่าน ไม่เคยได้ถวาย บาตรและผ้าไตรจีวรเนี่ยนะกับพระภิกษุสามเณรเลยเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่สามารถที่จะประทานการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้ เนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยถ้าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะประทานการบวชนี่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือท่านจะบอกว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดเนี่ยทำอันเรากล่าวดีแล้วเนี่ยตัดสั้นๆอย่างนี้ บุคคลคนนั้นก็จะ ผมเนี่ยนะก็จะไม่มีเลยแล้วก็จะ บาตรจีวรก็จะสำเร็จนะด้วยบุญด้วยฤทธิ์ นี่นะ แต่ว่าเงื่อนไขนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คนคนนั้นต้องเคยถวายบาตรหรือจีวรคืออัฐบริขารเนี่ยกับพระภิกษุสามเณรนะในตลอดแสนมหากัปที่สั่งสมบุญสร้างความดีมาเนี่ยต้องเคยทำแต่ว่าพระพาหิยะท่าน ไม่ได้ทำบุญนี้ไว้นะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้นะตอนนั้น นะเพราะฉะนั้นพระสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ พระพาหิยะเนี่ยนะ ไปหานะ อัฐบริขารนะซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยอัฐบริขารเนี่ยหายาก นะถ้าหาบาตรนี่โอ้ไม่ง่ายเลยนะจีวรนี่ก็ไม่ง่ายท่านก็เที่ยวหานะอัฐบริขาร ตลอด7วันนะ ไม่ได้เลยนะจนกระทั่งเข้าวันที่7นะเข้าวันที่7นะก็มี อมนุษย์นะมา ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกับท่านนะมาเข้าสิงวัวแม่ลูกอ่อน แล้วก็วัวแม่ลูกอ่อนตัวนั้นก็เลย ขวิด พระพาหิยะมรณภาพ นะคือท่านก็ปรินิพพานในวันที่7หลังจากที่ได้บรรลุธรรมเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้วนะก็ท่านไม่ได้บวชนะพระสมณเจ้าท่านก็ เดินมานะพบกับ ร่างของพระพาหิยะเนี่ยก็เลยให้พระภิกษุทั้งหลายนะได้จัดการเนี่ยสรีระร่างของท่านแล้วก็บรรจุ พระธาตุเนี่ยเนาะ ไว้ในพระสถูป จากเรื่องราวนี้เนี่ยโยมพี่ทุกท่านก็จะเห็นว่า ขึ้นชื่อว่าความตายนะจ๊ะข้อที่1คือขึ้นชื่อว่าความตายเนี่ยไม่มีนิมิตหมายนะ ไม่มีนิมิตหมายเลยคือตัวเราเนี่ยไม่สามารถกำหนดได้เลยนะว่าโอ้ เราจะอยู่ไปอีก50ปีนะเราจะอยู่ไปอีก20ปีนะหรือเราจะอยู่ไปอีก1ปีอย่างนี้นะหรือเราจะอยู่ไปอีก1วันอย่างนี้นะ ก็ไม่สามารถเนี่ย กำหนดได้เลยนะไม่สามารถกำหนดได้เลยนะ มีสมัยนึงเนี่ยนะ ตอนที่หลวงพี่ เรียนอยู่ที่ม.เกษตรนะตอนนั้นเนี่ย ประมาณปี2ปรากฏว่าป่วยเป็นไข้เลือดออกนะทีนี้ป่วยเป็นไข้เลือดออกก็ไปนอนโรงพยาบาลนะแถวแถวมหาลัยเนี่ยนะ ออกจากโรงพยาบาลเสร็จก็ ที่มหาลัยก็จะมีเรียกว่างบนะสามารถเบิกได้ให้กับนักศึกษาที่ป่วยเนี่ยแล้วก็นอนโรงพยาบาลหลวงพี่ก็ไปเบิกงบนะ ไปเบิกงบเสร็จปุ๊บก็เขาก็ให้เขียนในสมุดเนี่ยที่เบิกงบนะก็เขียนชื่อเหมือนว่าลงลายลักษณ์อักษรเนี่ยเพื่อว่าเราเบิกเงินหลวงพี่ก็เห็นในหนังสือเนี่ยโอ้มีรายชื่อเต็มเลยนักศึกษา แต่ก็เห็นมีรายชื่อบางส่วนเนี่ยนะที่จะมีชื่อแล้วก็มีปากกาขีด เนี่ยคือมีชื่อใช่ไหมแล้วก็ขีดค่าเลย เนี่ยแล้วหลวงพี่ก็เลยเนื่องจากว่า ชอบดู <laughs> ชอบรู้เรื่องต่างๆก็เลยเปิดดูนะเปิดไล่เลยทีละหน้าดูเอ๊ะทำไมชื่อบางชื่อขีดเนาะแล้วก็เลยถามกับ อาจารย์ที่ มีหน้าที่ตรงเนี้ยนะในการเบิกงบก็ถามว่าอ๋อชื่อที่ขีดค่าเนี่ย คืออะไรเหรอครับเนี่ยก็ถามอาจารย์ก็บอกอ๋อชื่อที่ขีดค่าก็คือนิสิตนักศึกษาที่เสียชีวิตในขณะที่กำลังเรียนอยู่ในเรียนไม่จบนะหลวงพี่ก็เปิดดูโอ้โห เต็มเลยนะมีทั้งปี1ก็มีปี2ก็มีปี3ก็มีปี4ก็มีเนี่ยเสียชีวิตนะเพราะฉะนั้น จากเรื่องราวนะที่วันนี้ได้มีโอกาสเล่าให้โยมพี่ทุกท่านได้ฟังนะจะเห็นว่า มีคำคำหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า โลงศพเนี่ยนะโลงศพเขาเอาไว้ใส่คนแก่ใช่หรือไม่ นะโลงศพเนี่ยนะเอาไว้ใส่คนแก่ใช่หรือไม่บอก ไม่ใช่นะโลงศพนี้ไม่ได้ใส่คนแก่นะ เอาโลงศพเขาเอาไว้ใส่ใครล่ะเนี่ยโลงศพนี่เขาเอาไว้ใส่คนตายเนี่ยคนตายนี่คนแก่ก็ตายได้นะคนหนุ่มตายได้ไหมก็ตายได้เช่นกันเนี่ยเอาวัยรุ่นตายได้ไหมวัยรุ่นก็ตายได้ เด็กล่ะเด็กตายได้ไหม เด็กก็ตายได้นะเด็กอยู่ในท้องตายได้ไหมเด็กอยู่ในท้องก็ตายได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขึ้นชื่อว่าความตายนี่นะ ไม่ได้จำกัดนะอยู่กับอายุช่วงวัยนะว่าวัยใดถึงจะต้องตายเนี่ยจะอยู่ในเพศภาวะใดจะอยู่ในวัยใดนี่ก็ตายได้ทั้งนั้นนะแล้วความตายนี่ก็ไม่มีนิมิตหมายคือเราไม่อาจรู้ได้เลยว่า วันนี้วันพรุ่งนี้นะเราจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะเพราะฉะนั้น หลักในการดำเนินชีวิตนะที่พระพาหิยะท่านใช้เนี่ยนะเราสามารถที่จะนำมาใช้กับตัวเราเองได้เลยนะแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็สอนด้วยนะคือว่า พึงดำเนินชีวิตเนี่ยอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะจ๊ะทีนี้คำว่าไม่ประมาทนี้เนี่ยเป็นยังไงนะไม่ประมาทนี้เป็นยังไงคนส่วนใหญ่ในโลกนี้จะเข้าใจว่าอ๋อถ้าข้ามถนนแล้วก็ต้องข้ามทางม้าลายเนี่ยถ้าข้ามทางม้าลายเนี่ยอย่างนี้จะถือว่าไม่ประมาทนะแต่ว่าไม่ประมาทอย่างนั้นเนี่ย คืออันนั้นเนี่ยเป็นว่าไม่ประมาทในทางโลกนะแต่คำว่าไม่ประมาทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านกำลังหมายถึงนะจ๊ะท่านกำลังหมายถึงว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะเมื่อได้มีโอกาสนะรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตแล้วนะเรารู้แล้วว่าบุญมีจริงบาปมีจริงนะ ตายแล้วไม่สูญนะโลกนี้โลกหน้ามีจริงนะมีการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเมื่อเรารู้ธรรมะอย่างนี้แล้วนะถ้าเราเป็นผู้ที่ทำทาน รักษาศีลนะสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเป็นประจำต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยจะถือได้ว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท นะผู้ที่ประมาทเป็นยังไงนะก็เช่นว่าโอ้ รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตแล้วนะคือหลวงพี่ขอแยกเป็น2ส่วนนะคือส่วนที่1คือบุคคลผู้ยังไม่รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตนะคือบุคคลผู้ยังไม่รู้เนี่ยเมื่อเขาไม่รู้นะเขาก็ใช้ชีวิตไปตามที่เขาไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้น บุคคลผู้ยังไม่รู้เนี่ยเราจะบอกว่าเขาประมาทเนี่ยก็คงพูดได้นะไม่ครบถ้วนเพราะว่าเขายังไม่รู้ความจริงของชีวิตเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าบุญมีบาปมีนรกมีสวรรค์มีเขายังไม่รู้ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่รู้เขาก็เลยดำเนินชีวิต ไปเป็นในทิศทางนั้นนะ ส่วนผู้รู้แล้วเนี่ยคือรู้ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยว่าบุญมีบาปมี นะ มีการเวียนว่ายตายเกิดตายแล้วไม่สูญ นะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะแต่ว่าเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ถ้าดำเนินชีวิตเนี่ยคือ เมื่อรู้แล้วนะแต่ว่าบุญ เราอาจจะยังไม่ค่อยทำนะทานเราอาจจะยังไม่ค่อยได้ทำ ศีลนี่เราก็ยังไม่ค่อยรักษานะสวดมนต์นั่งสมาธิเราก็ นานๆทำทีนะคือทานศีลภาวนาเนี่ยเรานานๆทำทีอย่างนี้เนี่ยนะจัดอยู่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ประมาทซะแล้วเนี่ยเพราะว่า เรามีโอกาสนะ ถือว่าเป็นผู้ที่ได้โอกาสนะ โอกาสที่เรียกว่าโอกาสที่จะมีโอกาสได้ รู้ธรรมะ รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสเนี่ยที่หาได้ยากมากๆเนี่ยเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆนะเพราะฉะนั้นเมื่อ ได้โอกาสตรงนี้มาครองแล้ว เป็นผู้ที่รู้ความจริงชีวิตแล้วเราก็ต้องดำเนินชีวิตเนี่ยอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะต้องหมั่นทำทานนะต้องหมั่นรักษาศีลเนี่ยศีลห้าของเรานะก็ต้องรักษาให้บริสุทธิ์นะแล้วก็ต้องหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะอย่างตลอดต่อเนื่องนะจ๊ะเหมือนกับโยมพี่ทุกท่านในที่เป็นผู้แทนตำบลนะที่ได้มาสวดธรรมจักรนี่กันอย่างตลอดต่อเนื่องนะอย่างนี้เนี่ยถือว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต นะ ถือว่าในหนึ่งวันนี้เราได้ใช้ชีวิตนะอย่างคุ้มค่านะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีสำหรับเราหรือเปล่านะแต่วันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่นี้ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งวันที่คุ้มค่าเป็นหนึ่งวันที่ เราเนี่ยได้เก็บเกี่ยวบุญกุศลนะติดตัวเราไปนะเป็นหนึ่งวันที่ไม่ว่างเปล่านะเป็นหนึ่งวันที่มาเกิดในชาตินี้เนี่ยเราเนี่ยมีกำไรนะไม่ขาดทุนนะที่ว่ามีกำไรไม่ขาดทุนนี่เพราะว่า มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ต้องใช้บุญ นะคือเราใช้ต้นทุนคือบุญจากการถือศีลห้าของเราเนี่ยนะ ในการมาเกิดเป็นมนุษย์นะเพราะฉะนั้น บุญจากการถือศีลห้าเราใช้ไปแล้วให้ไม่มาเกิดเป็นมนุษย์นะบุญจากการทำทานในอดีตเราก็ได้ใช้ไปแล้วเช่นเดียวกันนะทำให้บุญจากการทำทานในอดีตเนี่ยนะ ก็มาเป็น ปัจจัยสี่ของเราเนี่ยในภพชาติปัจจุบัน นะ นี่เราได้ใช้บุญทำทานรักษาศีลของเราไปแล้วเนี่ย เป็นต้นทุนในการมาเกิดนี่นะมาเกิดนี่ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยจะบอกว่ามาลงทุนก็ได้นะคือเกิดมาแล้วเนี่ยเราลงทุนไปแล้วนะคือเราเสียบุญของเราไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาแล้ว บุญก็เสียไปแล้วนะแต่ถ้าไม่ได้บุญ ปัจจุบันเนี่ยนะถ้าไม่ได้บุญปัจจุบันในภพชาตินี้ที่ได้มาเกิดเนี่ยไม่ได้บุญติดตัวไปเลยเนี่ยก็ถือได้ว่ามาเกิดในชาตินี้นี่ขาดทุนนะไม่มีกำไรเนี่ยขาดทุนแต่ถ้ามาเกิดในชาตินี้แล้ว นะ มีกำไรคือ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ ได้ทำทานรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างนี้เป็นต้นก็ถือได้ว่าเรามาเกิดในภพชาตินี้เป็นผู้ที่ คุ้มในการมาเกิดนะเป็นภพชาติที่เรามาเกิดแล้วเนี่ย มีกำไรนะไม่ขาดทุนในภพชาตินี้ที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะกับโยมพี่ทุกๆท่านนะที่ได้ ใช้วันเวลาของเรานี่ได้อย่างคุ้มค่านะ เป็นผู้ที่ใช้วันเวลาของเรานี่ได้อย่างเกิดประโยชน์นะเป็นผู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสนะว่า บุคคลที่เป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะจ๊ะในการดำเนินชีวิตเนี่ย แม้จะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวเท่านั้นนะ ก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่คุ้มค่านะเป็นวันที่ประเสริฐนะส่วนบุคคลผู้ประมาทแล้วในโลกใบนี้ แม้จะมีชีวิตอยู่ตลอด100ปี ก็ได้ชื่อว่า100ปีนั้นเป็น100ปีของความว่างเปล่า เกิดมาฟรีแล้วก็ตายไปฟรีอีกหนึ่งชาติ คือพระอรหันต์ในกาลก่อนนะท่านได้เคยถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะว่า ธรรมะทั้งหลายเนี่ยนะมี 84,000 หัวข้อนะ ถ้าจะย่อนะย่อได้เท่าไหร่บ้างนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าย่อลงแล้วนะก็จัดได้ว่ารวมลงในอริยมรรคมีองค์8นะ ท่านถามต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะย่อลงอีกนะจะย่อลงได้เป็นอย่างไรนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าจะย่อลงอีกนะจากอริยมรรคมีองค์8เนี่ยนะก็ย่อลงรวมได้ลงในอริยสัจ4นะจาก 84,000 หัวข้อรวมลงในอริยมรรคมีองค์8นะถ้าจะย่ออีกก็รวมลงในอริยสัจ4นะถามอีกว่าแล้วถ้าย่อลงอีกล่ะนะถามพระสมณเจ้านะถ้าย่อลงอีกล่ะพระพุทธเจ้าค่ะ จะย่อได้อย่างไรนะเอาว่าสมมุติถ้าจำอะไรไม่ได้แล้ว นะคืออริยสัจสี่นี่ก็โอจำไม่ได้แล้วจะย่อลงได้อีกไหมนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ธรรมะทั้งหมดนี้นะ ถ้ารวมลงแล้วนะสรุปรวมลงได้ในความไม่ประมาท เนี่ย ถ้ารวมลงแล้วนะย่อลงแล้วเนี่ยสุดๆคือย่อรวมลงในความไม่ประมาทนะเพราะฉะนั้น ความไม่ประมาทนี้คือเนี่ย เรารู้ธรรมะแล้วนะจ๊ะเราก็ต้องนำธรรมะเนี่ยไปใช้ปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือว่า งานนี่เราก็ต้องทำนะเมื่อดำเนินชีวิตอยู่ในทางโลกใช่ไหมจ๊ะเนี่ยภารกิจการงานนี่เราก็ต้องทำนะเรายังไม่สามารถที่จะ ทิ้งลงได้นะเพราะว่าเรายังมีภาระเนี่ยมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่นะมีบุตรลูกบุตรหลานเนี่ยที่เราต้องดูแลนะเพราะฉะนั้นงานนี่เราก็ต้องทำให้เต็มที่นะส่วนธรรมะก็คือว่าการสั่งสมบุญเนี่ยนะเราก็ต้องไม่ทิ้งเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำทั้งสองอย่างนี้คืองานเราก็ทำนะ บุญนี่เราก็ไม่ทิ้งนะบุญคือทานศีลสวดมนต์นั่งสมาธินี่เราก็ไม่ทิ้งนะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็ถือได้ว่าเราเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตเนี่ย บนความไม่ประมาทนะตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนนะเพราะฉะนั้นวันนี้อนุโมทนาบุญกับโยมพี่ทุกท่านนะที่เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในทุกๆท่านนะจ๊ะนะก็ได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิกันอย่างนี้นะจ๊ะในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะได้ชื่อว่าดำเนินชีวิตในทุกๆวันเนี่ยเราก็ได้บุญได้กุศลติดตัวเราไปในทุกๆวันนะวันนี้ขออนุโมทนาบุญแล้วขอเจริญพรนะจ๊ะโยมพี่ทุกๆท่านเลย